รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่
มีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา
เด็กและเยาวชนไม่ควรรับชม
สวัสดีครับนี่คือเว็บ LM99 Star กงมี happy แน่นอนครับผม มีทุกบริการครบจบในเว็บเดียวเลยครับเอาละครับเพื่อนๆวันนี้ก็เล่นเกม Fishing War กันนะครับ ก่อนจะไปเล่นนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมและเพื่อนถ้าเกิดยังไม่มี ID นะครับก็แอดมาได้นะครับที่ @99v6 นะครับจะมีแอดนำหน้าครับผม มีแอดมินให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับเอาละครับเพื่อนๆถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลยดีกว่าครับ เอาละครับนี่ก็อยู่ที่หน้าตัวเกมนะครับผมวันนี้เกมลงทุนที่ 500 บาทนะครับ นะครับก็ใส่เลยครับผมดอกละ10 บาทนี่คือว่า70ครับผม นี่ครับ ลิงมาแล้วครับผมเอามายิงบอสเลยดีกว่าครับ จะแตกให้ไหมครับผม น่าจะแตกง่ายครับพูดถึงก็แตกแล้วแต่ไม่ใช่เราครับผม ยิงปู่มังกรเลยครับผมนี่แตก150 300 3,000ครับผมแป๊บเดียวขึ้นมา700ครับ ใส่ต่อครับผมลิงตัวที่2มาแล้วครับ เพื่อนๆผมลืมบอกไว้นะครับช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับเล่นได้เท่าไหร่นะครับจะทบให้อีก 40,000 บาทนะครับทบสูงสุดถึง 40,000 บาทเลยนะครับเพื่อนๆอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแอดมาได้นะครับที่ @99v6 นะครับมีแอดนำหน้านะครับผมแอดขึ้นมาเยอะนะครับ ลิงแตกนะครับแต่ไม่ใช่ของเราครับผม ยิงรูเล็ตก่อนครับ ลิงตัวที่3มาแล้ว มังกรต่อมังกรแตก มาลิงมาพอดีของเราแน่ๆของเราไหม ของเราครับผมลิงตัวนี้ของเรา ดอกแรกจัดไปที่500 1,000โอ้โหได้แค่ 1,000 ครับ แต่ไม่เป็นไรครับผมเราตีแตกไวอยู่ครับ เอามีตัวที่4มาเลยครับนี่ลิง <coughs> มาหลายตัวเหลือเกินครับ รอบนี้ โอ้มังกรแตก100 150 เอาลิงแตกแล้ว เหมือนจะของเราหรือเปล่า เหมือนจะของเราอีกแล้วครับผม เหมือนอันนี้ได้เยอะหรือเปล่าครับ ดอกแรกได้มา 1,000 ละ โอ้โหได้ 2,000 นึกว่าจะ ทุบสัก 3-4 ทีนะครับ เสียดายเสียดาย อันนี้ก็ได้ที่790 บาทแล้วนะครับผม เอาตัวที่5โอ้โหรอบนี้ลิงมารัวมากเลย นะครับเพื่อนเพื่อนมีอะไรอยากคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนั่นเลยครับนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กน้อยที่ผมมาเล่นให้ดูนะครับผม วันนี้ก็น่าจะขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ อย่าลืมช่วยกันแชร์เยอะๆนะครับรอบนี้ก็ 8,000 แล้วครับ800บ๊ายบายสวัสดีครับ